สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ก็ ปูเป้นะคะได้มาออก ทัวร์นะคะ ตาม หมู่บ้านนะคะ ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอาต้นกล้วยมาให้น้องนะคะ อาหารเต็มรถเลยนะคะ ต้นกล้วยเต็มกระบะรถเลย ผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้นะคะ เห็นน้องปูเป้อยู่ข้างถนนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่พักของเรานะคะ โอ้บัวก็ร้อนแดด เจ้าของไปใส่นอหัวหอนแดดแล้ว วัวน้อยร้อนร้อนแล้วนี่บรรยากาศที่พักนะคะ โล่งค่ะแม่แม่ก็อยู่ติดทางนะคะปูเป้ก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่มีร่มนะคะ ก็เลยให้น้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน นี่ต้นกล้วยของเราขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ต้นเล็กๆน้อยๆนะคะมาให้น้องกินนี่พอดีกำลังกินเลยนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เพราะว่าปูเป้กินแต่ข้างในนะคะ
คุณหลายๆ
กินแต่ไส้กินแต่ใจ กินไว้เอาไว้กินตอนเย็นก็ยังได้เลยนะคะ
ถ้ายื่นให้กับมือนี่เขาจะทำอะไรไหม
ได้เอาเลยครับเอาเลยยื่นเลยยื่นเลย
เอาไปเลยครับ
ไม่เป็นอันตรายหรอกใจดี
ดึงไปแล้วกินไปแล้ว ดูนะคะ เศษขยะปูเป้เขากินแต่ข้างในนะคะ
ไม่ได้เอามันต้องกินไหมใบใบใบ
อืม
ดูนะคะ กินแต่ข้างในนะคะ
ไปเล่นกิน
แต่ แต่ข้างนอก เป็นกาบเขาไม่กินนะคะ โอ้ยเลอะโคลนหมดแล้ว ลงไปน้ำไปถึงน้ำ
ครับ ถ่ายรูปก็ได้ครับ เออสู้มารับ
ดูท่าทางของนาง ยืนโยกซ้ายโยกขวาแต่พอเราจะเปลี่ยนที่แล้วนะคะ ตรงนี้ร้อนแล้ว จะเปลี่ยนให้ปูเป้มันน่าจะอยู่ร่มนะคะ ปลูกตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกตรงนี้หรือเปล่า ถ้าปลูกตรงนี้คือลงไปน้ำได้เลย โคลนเต็มเต็มตัวแล้วก็ทำความสะอาดล้างยากนะคะ
ตัวเขาถ่ายด้วย เขาถ่ายเขาถ่ายรูปรูปด้วย อ้าวหนึ่งสองสาม
ควานนงก็จัดการนะคะฟันเป็นท่อนเป็นท่อนให้ปูเป้นะคะ ให้ช้างกินเขาค่อยกินง่ายนะคะ หยิบเป็นท่อนกินไปเลย
ต้องสับท่อนด้วยไม่งั้นมันขี้ขี้ยาก
ครับ อ๋อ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 
จะพันกัน
ต้นกล้วยจะพันกันอยู่ในท้องถ่ายยากค่ะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
<laughs> แล้วก็จะมีน้ำนะคะ ในต้นกล้วยจะเป็นน้ำเยอะ
อ่า
น้ำจะเยอะ กินต้นกล้วยก็ไม่ค่อยกินน้ำนะคะ
อ๋อนี่ขายของไปด้วยอะไรไปด้วย
เอฟ ซี มาเยอะเลยนะคะ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งอะไรเต็มไปหมดนะคะ มาดูหางช้าง
ไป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 ดูหนูบ้านช้างอยู่
พอได้อาหารแล้วก็ยืนกินสบายใจเลยนะคะ ปูเป้ งำงำงำเลยนะคะ อร่อยไหมรสกล้วยรถหนึ่งรถกระบะเลยนะคะ ดูกินทิ้งกินขว้างเลย ตรงนู้นก็อีกกองหนึ่งนะคะ ไม่อดเลยนะคะ ปูเป้ได้กินเรื่อยๆ ถ้ามาเดินตามหมู่บ้านมาเที่ยวตามหมู่บ้านคือนางจะอ้วนนะคะ ได้กินทั้งข้าวเหนียว ได้กินผลไม้ ได้กินทุกอย่างนะคะ ข้าวเหนียว ก็ยิ่งทำให้อ้วนดูพ่อควานพ่อควานทำอะไร ทำอะไรคะคอนโน
ล้างรถครับฝนตก เปื้อน ทำความสะอาดหน่อยครับ
ทำความสะอาดหน่อยคอนโน ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้เราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ